เฮ้ย มึงฟังกูก่อนดิ กูรู้นะว่าตอนนี้มึงคิดยังไงอะ แต่กูอยากให้มึงรู้นะเว้ย ว่าเรื่องคืนนั้นน่ะ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เอางี้ ถ้ามึงคิดเหมือนกูอะ คืนนี้เจอกันที่เดิม ไม่มาแล้วแน่ๆเลย
กลับด้วยดิ
ทำไมอ่ะ
มาเก็บศพ
แล้วมานานยัง
รอเหรอ
เออดิ อืม นึกว่าจะไม่มา
ทำไมดูเหมือนไม่เมาเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้กินไง กูไม่มา
ก็ว่าจะไม่มาละ
มันกลับไปเลยก็ได้
อุ้ยมีงอนด้วยอ่ะ แบบนี้ก็น่ารักดีเนอะ
แล้วสรุปจะเอาไงอ่ะ
ก็ถ้ามา แล้วจะยังไง ก็อย่างนั้นแหละ เฮ้ย อายเขา
อายอะไรอ่ะคนเยอะแยะ เป็นแฟนกันเขาก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
ไอ้ขี้ตัว แฟนกันที่ไหน ปะ กลับบ้าน
บ้านใครอ่ะ
บ้านแฟนไง
เป็นไรวู